ไม่แอบอยู่นี่ แล้วก็ว่าอะไรตกใจหมด มาแอบอยู่ข้างหม้อข้าว อันนี้ชื่อเจ้ากระรอกน้อย กระรอกน้อย ทางนี้ เจ้ากระรอกน้อย ดูหน้าตา ชอบโลภ ไปละ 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 นั่น หนีไปละ ฮะ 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 ทักก็ไม่ได้ ดู ออกจากตรงนี้ไปหลับตรงนู้นเฉยเลย แหม ร้ายจริงๆเลยนะเราเนี่ย